บ้านผู้ใดเจ้าตื่นเช้าขึ้นมาเจ้าให้ลูกเจ้ากินแบบนี้ซีเรียลกับนม นมถ้าเป็นนมงัวแล้วลูกเจ้าแพ้นมงัวแฮงแม่ขี้คร้านคัก หรือซื้อไส้กรอกซื้อแฮมเบคอนซื้ออาหารแปรรูปมาแช่ไว้แล้วมาเวฟให้ลูกกิน ผู้ใดขี้คร้านปานนั้นเซามีเด้อลูก ง่ายที่สุดเลย เจ้าไปต้มไข่ให้ลูกเจ้ากินเด้อแล้วก็กินกับข้าวกับซอสก็ยังสิไคกว่า หรือผัดข้าวใส่ไข่จั่งซี้ให้ลูกกิน เพราะว่าอย่างผมบอกอาหารฝั่งนี้เป็นอาหารซุปเปอร์แปรรูป ลูกเจ้าในมื้อนี้จะกลายเป็นผู้ใหญ่ในมื้อหน้าจะกลายเป็นคนไข้หมอแพทย์ในมื้อหน้าถ้าเจ้าบ่ดูแลการกินลูกตั้งแต่มื้อนี้กินตั้งแต่เด็กเขาก็จะติดการกินแบบนี้ไปตอนวัยผู้ใหญ่จักหน่อยอายุเป็นสาวมาหาหมอแพทย์ด้วย พี ซี โอ เอส ถุงน้ำรังไข่หลายใบไข่ไม่ตกเป็นเมนไม่มาน้ำหนักขึ้น ซึ่งตอนนี้มาหากันที่อายุ สิบ กว่าปีถึง ยี่สิบ ปีเท่านั้นเองนะหมอแพทย์ก็เลยอยากมาเตือนพ่อแม่ที่เลี้ยงลูก หรือแม้กระทั่งเยาวชนที่กำลังกินอาหารอะไรพวกนี้อยู่เนี่ย เปลี่ยนได้ลูกเด้อให้กลับมากินอาหารบ้านเฮานี่แหละกินอาหารที่ไม่ต้องมาแปรรูปแบบนี้ เพื่อให้แป้งน้ำตาลไม่เยอะเกินไปเบาหวานจะได้ไม่ขึ้น โซเดียมและสารกันบูดไม่เยอะเกินไป จะได้ไม่เป็นความดันแล้วก็จะได้ไม่เป็นมะเร็ง แค่นั้นให้เจ้าเนี่ยไปกินอาหารที่มีประโยชน์ ตอนหนูที่อายุขึ้นมาตอนที่หนูเฒ่าซ้ำหมอหนูจะได้บ่ป่วยโอเคนะคะ ฝากบอกแม่นำเด้อคันแม่เลี้ยงแบบขี้คร้านหนูลุกไปต้มไข่กินเอาเองโอเคนะเอาฟังมาถึงตรงนี้แล้วไผกินข้าวกับหยังพิมพ์มาบอกกันเดี๋ยวสิมาบอกอีก